วันนี้เราอยู่กับรถ HYUNDAI H1 ครับอยากได้ช่วงล่างที่มันดีกว่าเดิมนะครับข้างหลังรู้สึกว่ามันย้วยเกินไปครับพอนั่งไปแล้วเนี่ยรู้สึกตัวมันห้อยครับมันไม่ firm นะครับว่าเวลามีคนนั่งข้างหลังหรือคนของครับเจก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้ครับเป็น YSS DTG Plus ครับผมนะสำหรับ HYUNDAI H1 ตรงรุ่นครับ เจ้าโช้ค DTG Plus ตัวนี้ครับ สวัสดีครับผมเจอรอบจัดครับวันนี้เราอยู่ที่ร้าน AUTOQUIKS สาขารังสิตครับผมนะวันนี้เราอยู่กับรถ HYUNDAI H1 ครับคันนี้ครับลูกค้าครับบอกว่าอยากได้ช่วงล่างที่มันดีกว่าเดิมนะครับนะแต่ทีนี้เนี่ย ข้างหน้าเนี่ยพอใจแล้วแต่ข้างหลังรู้สึกว่ามันย้วยเกินไปครับพอนั่งไปแล้วเนี่ยรู้สึกตูดมันห้อยครับมันไม่ firm นะครับว่าเวลามีคนนั่งข้างหลังหรือคนของครับ ลูกค้าเลยทักเข้ามาหาเจอครับเจอครับมีโช้คตัวไหนที่พอจะแนะนำได้บ้างว่า อยากจะให้รถมัน firm ขึ้นแต่ว่าอยากได้ความนุ่มนวลใกล้เคียงแบบโช้คเดิมเจอก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้ครับเป็น YSS DTG Plus ครับผมนะสำหรับ HYUNDAI H1 ตรงรุ่นครับ เจ้าโช้ค DTG Plus ตัวนี้ครับโช้คระบบ twin tube ปรับนุ่มแข็งได้ 7 ระดับนะครับผมนะเป็นความสูงเท่าเดิมนะครับนะใส่กับสปริงเดิมครับผมนะ ตรงรุ่น HYUNDAI H1 นะครับผมนะเป็นคู่หลังนะครับสามารถปรับนุ่มแข็งได้ 7 ระดับโดยการปรับตรงนี้นะครับนะหมุนขวาสุดคือแข็งนะครับ หมุนซ้ายสุดก็คือนุ่มลงมานะครับนี่ปรับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวคันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงไปชมกันครับ ครับผมตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับกับรถ HYUNDAI H1 ครับกับโช้ค YSS DTG Plus คู่หลังครับผมนะคันนี้บอกเลยว่าเปลี่ยนแค่น็อต2ตัวครับนะใช้เวลาประมาณ15นาทีเท่านั้นเองครับผมนะบอกเลยว่าได้ความ firm ครับได้ความแน่นข้างหลังแน่นอนครับตูดไม่ห้อยไม่ย้วยแน่นอนครับผมนะสำหรับโช้ค DTG Plus คู่หลังสำหรับ HYUNDAI ครับชุดนี้ครับราคาอยู่ที่ 9,500 บาทครับผมนะพร้อมติดตั้งนะครับผมนะบอกเลยว่าได้ความนุ่มแน่นอนครับสำหรับลูกค้าใดสนใจครับจะเข้าไปที่เพจ AUTOQUIKS ครับผมนะหรือโทรมาคุยกับเจอได้ที่ 095280898 ครับผมหรือโทรหาคุณอามครับที่ 080955909 ครับบอกเลยว่าได้ความแน่นความ firm กลับไปแน่นอนครับฝากพี่ๆเพื่อนๆครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจอด้วยครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้าครับจะเป็นรถรุ่นใดโช้ครุ่นใดโปรดติดตามครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ